นี่ครับ ที่ใส่บ่วงของพรานยาวนะครับ สไตล์พรานยาวนะครับ นี่ ขวดสปอนเซอร์ครับ รูดเอาครับ ง่ายมากเลย นี่นะครับ แล้วเราก็มาจัดจักหน่อย นะครับ ง่ายๆเลย กบบ้องนะครับ ใส่ได้เลย นี่ครับ เบิ่งไม้ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มีร่องรอยใหม่ๆเลยนะครับ ใส่ไปจักอันหนึ่ง น่าจะเป็นหนูน้อยนะครับ ใส่กับบ่น่าจะใหญ่ปานใด พอได้ลุ้นครับ มีไม้สะท้อนแสงนำนะครับ ตรงนั้นคือจะได้หาง่ายจักหน่อย นี่นะครับ เบิ่งร่องรอยครับผม เกี่ยวข้าวออกมื้อเช้านะครับ เบิ่งฮอยตีนน่าจะเป็นมื้อคืนนี้นะครับ ฮอยตีนค่อนข้างใหญ่นะครับ ฮอยตีนก่างเลยครับ มาเบิ่งนำกันครับ มื้อแลงเฮาสิหาเจ้าของฮอยตีนเจอบ่ นี่นะครับ ฮอยตีนก่างเติบอยู่ ร่องรอยนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาบ่วงมาใส่ไว้เบิ่งนะครับ เผื่อไว้มื้อแลงอาจจะลมแฮงนะครับ เผื่อลมแฮงครับ ร่องรอยลงมากินข้าวนะครับ ฮอยตีนใหญ่นะครับ มาลุ้นนำกันนะครับผม ได้ลุ้นแท้ครับมื้อแลง เบิ่งฮอยตีนครับ นี่นะครับ ยามบ่วงรอบเช้านะครับผม <laughs> แต้มแรกแล้วก็แต้มเดียวด้วยนะครับ <laughs> อ้าว แล้วครับผม ใส่ใหญ่นะครับผม นี่ฮอยตีนก่าง ติดบ่วงนะครับ สั่นตอกมันขึ้นบ่ออกนะครับ เพราะว่าลมแฮงนะครับ นี่ใส่บ่วงถิ่มไว้ เบอร์ 15 นะครับ บ่มีขาด <laughs> นี่ ว่ามันสิแห้วซะแล้ว เรียบร้อยครับผม มา
ยิงน้ำพ่น
เรียบร้อยนะครับ ลมแฮง สั่นตอกบ่เข้านะครับ ติดบ่วงยามเช้า นี่ ใส่สวยครับ เจ้าของฮอยตีนก่างนะครับ โอเค